สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำคลิปสาธิตกัน มาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาที่วัดอรุณจ้า
วัดอรุณ ค่ะนางสาวสุภาวดีซึมกลางนะคะ เลขที่สามสิบ
สวัสดีค่ะนางสาวน้ำฝนยำจำนะคะ เลขที่สิบเจ็ดค่ะวันนี้นะคะ เรามาที่วัดอรุณ แล้ววันนี้เราจะมาใส่
ใส่ชุดไทยนะคะแล้วก็จะไปดูในวัดกันค่ะ
ใช่ ทางมานะคะจริงๆมามา บี ที เอส ได้ใช่ไหมเป็น
ใช่
บี ที เอส อะไรวะสายสีเขียว
สายสีเขียวแล้วก็ต่อ เอ็ม อาร์ ที
ใช่ เอ็ม อาร์ ที แถวไหนจริงๆสายสีเขียวมันมี
ไม่รู้
เอ็ม อาร์ ที ดูทุกสายเลยนะ
ใช่ใช่
สามารถต่อ เอ็ม อาร์ ที มาที่นี่เลยได้เลย
แล้วก็นั่งเรือข้ามมาได้
ใช่ ค่านั่งเรือน่าจะประมาณสิบห้า
สิบบาท
สิบบาท
ใช่
โอเค ตอนนี้เราจะไปใส่ชุดไทยกัน
ค่ะ
เรามาใส่ที่ร้าน อันนี้นะคะ เห็นไหมข้างหลัง เดอะอะไรไม่รู้อ่ะเดอะคาวได้ร้านเดอะคาว
เดอะคาว
อยู่ที่ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆป้ายวังเดิมซอยสิบเลยนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอ เข้ามาทางอรุณซอยอรุณ
อม อมรินทร์
อรุณอมรินทร์สิบสองได้ก็จะเจอร้านอันนี้
ใช่ค่ะเดินมาไม่ไกลค่ะ
เดินมาไม่ไกลนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่ชุดไทยกันดีกว่านี่เราใส่ธีมสีอะไรอ่ะ มีรถไหมไม่มีไปกัน
เดินเข้าไป
นี้อยู่ในร้านนะคะ เรื่องต้องพูดอะไรไหม
ชอบสีไหนบ้างคะ
อยากได้เป็นโทนสีม่วงอะค่ะของหนู
สีม่วง ถ้าถึงจะเป็น ใส่ชุดสีอะไร
เออใส่สีอะไร
สีอะไรเนี่ยมันจะเข้าอ่ะ นี่นะเกินความมองไหมหรือว่า
นี่เลือกชุดไทยนะ
อันไหน
สีสบายในร้านก็คือเยอะมากเลยนะคะ แล้วพี่พนักงานก็ใจดีมาก เลือกสีที่เข้ากับเราให้ด้วยนะคะ บริการที่นี่ดีมากๆเลย
Finish look ค่ะ
อันนี้ก็คือแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีเหมือนกันเลย ทั้งชุดทั้งผมนะคะ เซตนี้รวมไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถูกมาก
แต่งเสร็จแล้วค่ะ สีเหมือนกันแล้วเราเป็นฝาแฝด สีม่วง
เหมือนกันวันเด็ก
อันนี้เราก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ทั้งชุดทั้งผมเราเสียไป
ร้อยห้าสิบค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปวัดนะคะ
ใช่ นี่เหรอซอยแปด
ใช่
เขาเขาบอกซอยแปด เด็กหลงกรุงเทพค่ะ แล้วก็เดินเข้าวัดมาตรงนี้เลยนะคะ ซอยแปด มันอยู่ข้างร้านนั่นแหละค่ะ เดินมาก็จะจะเจอ น้ำท่วมเลยนะทุกคนเพราะว่าฝนเพิ่งตก
สู้ชีวิตมาก
<laughs> กว่าจะถึงก็ตอนนี้ก็
จริง
สี่โมงแล้ว
นี่ตอนนี้ สี่โมงแล้ว
ใช่ สี่โมงแล้วเพราะว่ารถติดนะคะ ฝนตกด้วย
ใช่
คนขับรถเราก็ไม่ตื่นเราก็เลยมาช้านะคะ นี่สวยมาก
สู้ชีวิต
นี่เราจะเดินเข้าไปในวัดนะคะแล้วค่ะ เข้ามาในวัดแล้วนี่ เห็นไหม มีแต่คนใส่ชุดไทยเต็มไปหมดเลยค่ะ
สวยมากค่ะ
เราต้องไปไหนล่ะจริงๆเราต้องมาถ่ายรูปนะจริงๆที่นี่มาถ่ายรูปได้
เราไปหาที่ถ่ายรูปไหม
ใช่แต่เราจะเอ้ยไปตรง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพระปรางสามยอดนะคะ
อันนี้คือเข้าวัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะไม่เสียค่าเข้า แต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยจะเสียค่าเข้า สองร้อย บาทนะคะ อันนี้เรากำลังเดินไปที่พระปรางสามยอดนะคะ
จะขึ้นไปบน ปราสาทนี่กัน พระปรางสามยอด
จะไปถ่ายรูป
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มุมสูงๆนะคะ คนเยอะมาก มีทั้ง
แต่ว่าเยอะต่างชาติก็เยอะนะคะ ชาติเยอะมาก
ใช่ใช่
แต่ที่นี่คนไทยเข้าฟรีนะคะ
ใช่ถ้าเป็นต่างชาติเสียสองร้อยนะคะจริงๆแล้วเป็นคนเขมรค่ะแต่เข้าฟรี มาถึงแล้วอันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะมาจากฝั่งนู้นให้เราอ้อมมาเลยตามทาง
หินเท้านิดนึงแล้วข้างบน
ว้าว จริงดูไม่อ่าน คนเยอะมากทุกคนคนเยอะมาก โคตรสวยอ่ะอันนี้คือมุมมุมใกล้ๆนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ดูทางชันมากทุกคน
บันไดสูงมากอ่ะ เราจะขึ้นไปจริงใช่ไหม
แต่เรา ใช่เราจะไปเอาคอนเทนต์
อุ้ยไม่สุดกลัว
ไปค่ะ เหนียงออกอ่ะ <laughs> นี่ดีนะสูงนะคะนี่สวยมาก สูงมากด้วย
แต่ที่ว่าก็หอบเอาเรื่องอยู่ สูง
อ๋อจริง นะคะอันนี้ก็คือถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
นะคะตอนนี้เรามาตรงโบสถ์นะคะ
ค่ะ อ่าเราเดินไปเรื่อยแล้วก็เข้ามานี่เลย
ใช่ เข้ามา
นี่นะคะ ปึ้งเวอร์ smooth เองไปเลย
<laughs>
หิวอ่ะ นะคะ ต้องหาทางออกจากที่นี่ เหมือนจะหลงเลยโอ้ เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปหาอะไรกิน ตอนนี้หิวแล้ว
มีอะไรกินหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจข้างนอกนะคะ เพราะว่าในวัดเราเดินหมดแล้ว
อืม
หมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้มีตรงไหนอีกหรือเปล่า
อืม มาจากวัดแล้วนะคะ จะไปหาอะไรกิน นี่ นี่นะคะ เป็นรอบนอกของวัดอรุณนะ
ใช่
มีของกินเยอะมาก
เป็นร้านเช่าชุดไทยเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่
มีหลายราคาอันนี้ร้านที่ดูไว้ตอนแรกอ่ะ
จริงๆก็ดูในรีวิวใน TikTok เราค่อยตัดสินใจกันได้นะ
ใช่
แต่เราตัดสินใจไปแล้ว ผิดหรือถูกไม่รู้ ที่รู้ใส่ไปแล้ว
ที่ดู
ร้านชุดไทยเยอะมาก แต่ละชุดละร้านชุดสวยมาก
สวยทุกร้านเลยอ่ะ แต่ก็ราคาต่างกันนะ
อืม
มีต้องเลือก
นี่เราจะไปหาอะไรกิน
ต้องเดิน
ค่ะเดินมาทั้งวันแล้ว
เดินทั้งวัน นั่งกินไส้กรอกค่ะ
ผมสบายเพื่อมานั่งกินสิ่งนี้โคตรจะไทยบ้าน ที่นี้ที่นั่งมันมีตลอดทางที่เราเดินเลยนะคะ หรือเปล่า <laughs> ก็นั่งได้ อืมโคตรจะแซ่บอะ ดูวิวนะคะ คนเยอะมากแถวนี้รถเยอะมากนะคะ ถ้าเวลาเดินเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ารถมันเยอะจริงๆ อืม ของกินก็มีเต็มระหว่างทางเลยนะคะ แต่ราคาอาจจะเป็นมิตรนิดนึงบางร้าน มิตรเจ้าจานนะคะ
ราคาแรงนิดนึงนะคะ
อืม
โอ้อร่อย
อ่าวันนี้เดินมาเหนื่อยมาก ถ่ายรูปไป ร้อยกว่ารูปได้
ได้รูปมาเยอะเลย สวยมากๆ
อืม
แล้วแนะนำเลย
ใช่ ที่นี่พิกัดวัดอรุณราชวราราม เอ๊ะ
เอ้ย
อะไรวะ
เริ่มจะรู้
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกลับนะคะ
ใช่เราจะกลับกันแล้วนะคะ
เตรียมตัวเตรียมตัว เหมือนว่าจะ อุ้ย เอาตัดเข้านะคะนี่ตัดเข้านะคะ แถวนี้รถตุ๊กๆเยอะมาก เดินทางสะดวกนะคะ ก็คือได้นะ แบบ ไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก็ขึ้นตุ๊กๆได้
ใช่ขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาได้
อุ้ย
ถ้าขึ้น เอ็ม อาร์ ที น่าจะสองต่อไหม บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที
อืม
ไม่แน่ใจต้องขึ้นเรือหรือเปล่า นี่นะคะ เราเปลี่ยนชุดกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนมากับตอนไปทำไมไม่เหมือนกันวะ หน้ามาแตกอะ เนี่ยค่ะ ก็คือเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะ คือเขาจะเอาชุดเราเก็บไว้ที่นี่ ถ้าเรากลับมาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนได้เลย
ใช่
ชุดเราก็จะใส่ไม้แขวนไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกกิฟอะไรก็จะไว้ตรงนี้ เรียบร้อย ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้หกโมง
ใช่ ใกล้จะมืดแล้ว เรา
ค่ะ
วันนี้มาปิดคลิปนะคะ เดินทัวร์หมดแล้ว
ใช่ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะ
ที่นี่แบบร้านมันส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านชุดนะคะ ร้านของกินไม่ค่อยมีให้เห็น แต่อาจจะมีอยู่โซนนอกเป็นร้านอาหารราคาอาจจะเป็นมิตรนิดนึง มิตรเจ้าต่าง แต่แต่ว่าตรงข้ามมีเซเว่นนะคะ นี่ เราจะไปเซเว่นกัน ไปหาอะไรกินนะคะ ปิดท้ายคลิปวันนี้เราจะไปเซเว่นกัน เดินตั้งนานสรุปจบที่ เซเว่น เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะ
อุ๊ยมืดเลยอะ
มืดเลย ตอนนี้แบบวัดน่าจะปิดหมดแล้วนะ <laughs> วัดน่าจะปิดหมดแล้ว สำหรับใครที่เดินทางมาเองนะคะ ก็ สามารถขึ้น เอ็ม อาร์ ที
ใช่
สายอะไรวะ อิสรภาพ ใช่สถานี
ใช่มโนอิสรภาพ
ใช่
ใช่แล้วก็ต่อรถเข้ามาค่ะ ถ้าเดินก็ไกล
แล้ว ใช่ ขากลับเนี่ยเราก็นั่งตุกๆไปลงสถานีอิสรภาพ นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับได้ บ๊ายบาย ไปแล้วไปหาอะไรกินกันนะคะ ขอปิดคลิปวันค่ะ เอ้ยเดี๋ยวพุ้ยพุ้ย <laughs> ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย พอแล้ว ปึ้ง